ได้เยอะมากครับ ก็ใช้เวลาสองวันก็ อ่า แปดเมตรนะครับ ได้ประมาณเจ็ดเมตรกว่าเกือบแปดเมตรนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยต้องดึงดึงเสียมขึ้นมา เพราะว่าเสียมนี่ฮะ <laughs> เสียมหักนะครับ เหลือ ครับนะเสียมยัง มองในกล้องจะไม่ ได้น้ำกุดเจาะต่อไม่ได้เลยนะครับ ถึงน้ำแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ มี เขียด ลงไปอยู่แล้วเรียบร้อยนะ ก็เออสงสัยต้อง จะต้องทำใหม่นะครับ ท่านใดมีคำแนะนำนะครับ รบกวนคอมเมนต์ด้วยครับ คอมเมนต์ด้วย <laughs> เพราะว่า เออ เสียมหักครับ เสียมหัก ไม่เหลือเลยนะครับ ก็หลุดอยู่ข้างในครับ เสียมหลุดอยู่ข้างใน ครับ ทำให้วันนี้ต้องออกแบบใหม่นะครับ ก็ผมคาดว่านะ คาดว่าเกิดจาก เราไป ทำแฉกมันเยอะเกินนะสี่แฉก ทำให้ เหล็กกล่องนะครับที่บางอยู่แล้วนะครับ ก็ เสียรูปนะบิดเบี้ยวแล้วก็หักออก นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะออกแบบใหม่ ออกแบบเสียมใหม่นะครับ แล้วก็ ออกแบบระบบการไหลเวียนของท่อใหม่อ่านี่นี่รูปนี้เห็น เห็นน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นน้ำอยู่ข้างล่าง นะครับ ลึกพอสมควรนะ ผมขยับกล้องนิดนึงให้มุมมันเปลี่ยนนะฮะ ก็เห็นน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ลึกค่อนข้างลึกลึกมากนะครับ ก็ได้เจ็ดเมตรกว่าแปดเมตร น้ำน่าจะอยู่ประมาณหกเมตรนะครับหกเมตรนะ อ่า <laughs> วันนี้ก็เลยเลยต้องออกแบบใหม่นะครับ ออกแบบเสียมใหม่นะครับ เพราะว่าเสียมหักไปแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีไอเดียนะครับ ก็ มีคอมเมนต์มี คำแนะนำนะครับก็ ทำให้ท่ออ่า ครับไม่ ไม่แข็งแรงนะครับ ไม่แข็งแรงครับ ก็เลยหัก พอหักเสียมก็อยู่ด้านล่างอะไรครับ เสียมอยู่ด้านล่างเลยนะฮะ วันนี้จะออกแบบ ใหม่หลายสองส่วนด้วยกันนะครับ มันก็คงไม่ได้เจาะละครับ วันนี้ ก็จะออกแบบเสียมใหม่นะ แล้วก็จะออกแบบตรงนี้ด้วยครับ อ่า นี่ อ่ะ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดู <laughs> อ่ะ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็คือ อ่า ผมเอา ยางรถ อ่า ยาง ยางจักรยานนะครับ <chuckles> อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <chuckles> มีเพื่อนๆจากเยอรมันนะครับ <chuckles> ใช่ไหมครับ อ่า นะครับ <chuckles> สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะออกแบบใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไทยไทยชูเลอร์ <chuckles> คุณไทยไทยชูเลอร์นะครับ วันนี้จะออกแบบนี้ใหม่นะครับ เป็น อ่า จะเอาท่อ พี วี ซี ทำเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็จะออกแบบใหม่ แล้วก็จะเจาะใหม่นะครับ เจาะใหม่เลยนะครับ <laughs> ผมว่าแล้ว คือคำว่าชูเลอร์เนี่ยมันเหมือนภาษาเยอรมันเนาะ <chuckles> ผมก็เลยคิดว่าต้องจากเยอรมันแน่ๆนะครับ ผมก็ได้ไปเยี่ยมนะฮะ ไปเยี่ยมแล้วนะครับ ก็จะพยายามไปแวะเยี่ยมทุกวันนะครับ จะพยายามไปแวะเยี่ยม <chuckles> นะครับ <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อ่า อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ผมก็อยากเป็นกันก็ทำมา จริงๆผม อ่า แรกๆผมทำมาแบบไม่จริงจังเท่าไหร่นะครับ ก็แรกๆผมทำมาตั้งแต่ อ่า สอง สองพันสิบ นะครับ ทำเล่นๆนะครับ เพราะผมก็มีงาน งานประจำอยู่ ทำเล่นๆ <chuckles> ทำเล่นๆ ช่วงนี้พักนะครับ พักโควิดนะ <chuckles> แต่ก่อนทำเล่นๆ เพราะว่าทำงานประจำอยู่ ก็เลยทำเรื่อยๆมา ปีละไม่กี่คลิปนะครับ แต่หลังๆนี่ก็เยอะ เยอะหน่อยนะ <chuckles> เยอะหน่อยนะครับ เยอะหน่อย หลังจากที่โควิดมานี่ก็ทำ ทำคลิปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า ถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์ อันนี้เขาลือกันนะ ว่า ผมก็ไม่เคยเห็นจริงๆจังๆนะ เขาลือกันว่ายูทูบเบอร์มีรายได้เป็น อ่า เป็นหลักแสนหลักล้านก็มีนะ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีหมดนะฮะ แต่ก็หลักหมื่นขึ้นไปก็ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์จะได้มีกำลังใจมีรายได้กันนะครับ อ่า ผมก็อยากเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อ่า เวลาก็จำกัด ไม่ใช่ไม่มีนะ มีจำกัดก็พยายาม ก็ไปเห็นดูของเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็จะฝากคอมเมนต์ฝากอะไรไว้นะครับ เพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ อ่า คอมเมนต์ได้ วันนี้นะครับก็จะทำตรงนี้ใหม่เป็นจะงอท่อ พี วี ซี ให้โค้งๆเลยนะครับ แล้วก็สวมบน บนปลายท่อนะครับ แล้วก็จะออกแบบ อ่า เสียมใหม่เพื่อขุดเจาะนะโอ้เสียดายมากนะ เพราะว่าเสียมมันหลุดอยู่ข้างในนี้นะฮะมันหลุดอยู่ข้างในรูนี้นะ ก็ นะครับก็ต้องเจาะใหม่นะครับ ท่อ พี วี ซี ก็ซื้อมาแล้วนะครับ <laughs> นึกว่าจะเสร็จวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้คิดว่าจะเอาท่อ พี วี ซี ลง ปรากฏว่าเสียมหักก่อนนะครับเสียมหักก่อนก็เลยยัง ยังไม่ได้ ลงก็ต้องเริ่มใหม่ไม่เป็นไร <laughs> ยังสู้อยู่ครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับขอขอบคุณครับ